วันนี้เราทำอะไรกินคะ
พิซซ่าทำเอง
พิซซ่าทำเอง
ตายอยู่ตรงนั้น
แล้วทำหน้าอะไรบ้างคะ
หน้า
หน้าไก่
เห็ดกับปาปริก้าแล้วก็หน้า
กับ
กุ้ง
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ หน้าสลามี
แล้วอะไรอีก
แล้วก็หน้าสับปะรดแล้วก็
อุ้ยเยอะจัง
แฮม
อู้เยอะจริง โอเคบ๊ายบาย
เรื่องการโกรธอาบิส
สีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้า
ก็บอกว่าร่างกายของ
ใช่ไหม
มีเบบีแล้ว
เอากัดกัดกัด
อันนี้ใช่ไหมไอ้ที่เรามีลูกมัน
ร้อนนะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมเช่นเคยนะคะมื้อนี้กะสิมาเม้ามอยหอยสังเนาะค่ะมื้อนี้เดือดคักเดือดแน่ค่ะพี่น้องมื้อนี้มีคอมเมนต์จากคลิปเปิดโตของแมวนะคะพี่น้องที่ช่วงที่ว่าอ่าผัวทิ้งนะคะผัวไล่กลับบ้านเนาะค่ะเป็นคลิปแรกๆที่แมวลงเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีคอมเมนต์โดนๆแต่ว่าแมวก็ลบออกไปแล้วค่ะพี่น้องคือบ่อยากให้คนอ่า ที่เขามาเห็นคลิปเนาะค่ะแล้วก็บ่อยากให้ เอฟ ซี เขามาเห็นคลิปแล้วก็อ่าได้คอมเมนต์โต้ตอบกันไปกันมานะคะพี่น้องเออแมวก็ตัดปัญหาคือลบออกไปนะคะพี่น้อง อ่าคำนี้ เป็นหยังแมวจังอยากออกมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะพี่น้อง คือในความรู้สึกตกใจนะคะพี่น้องมีคอมเมนต์ดีดดิ่งขึ้นมาคืออ่าบางเทื่อนะคะเฮาเฮ็ดอ่า เฮาเฮ็ดอ่าหลังบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเออปิดกั้นคอมเมนต์ที่บ่ดีนะคะบางอ่าบางคำที่เฮาบ่ได้บันทึกไว้ให้เขาให้พี่ยูลบออกเนาะค่ะพี่น้องมันก็เด้งขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องแมวก็ตกใจบักหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องโหบ่คำคอมเมนต์นั้นคำคอมเมนต์นั้นว่าอีหยังเนาะศูนย์ค่ะพี่น้อง อันมาพิมพ์ว่า ดีว่าซั่นโอ๊ยขอโทษด้วยค่ะพี่น้องกะจุดๆๆนะคะพี่น้องสมน้ำหน้าแล้วที่เขาทิ้งพะนะเออบัดนี้แมวกะ อิหยังวะคือมาคอมเมนต์บ่ฮู้จักกันนะคะพี่น้องเจ้าเป็นหยังคือคอมเมนต์เจ้าบ่ได้เบิ่งคลิปฉันซุอันซุคลิปนะคะพี่น้องเออเจ้า ถ้าเบิ่งคลิปแล้วอ่ะเจ้าคอยตามเจ้าฟังเจ้านึกว่าเออเป็นเหตุใดเขาจัง ได้เลิกได้ลากันเป็นเหตุใดที่เขายังอยากได้ผัวฝรั่งนะคะพี่น้องอันนี้เขาบ่มองไปประเด็นที่เฮาสื่อสารเนาะค่ะอันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าการเฮ็ดคลิปของแมวแรกๆเลยเป็นคลิปเปิดโตเลยนั่นก็คือว่า แมวเว้ายังบ่ทันได้เป็นเนาะค่ะก็ตื่นเต้นกับกล้องแหน่ในสมองเฮาก็คิดหาคำเว้าแหน่ว่าเฮา สิกลั่นกรองออกจากใจเฮานี่เฮาสิเว้าในแบบใดเทิงตื่นกล้องเฮ็ด เฮ็ดคลิปแรกๆคลิปเว้าเลยนะคะพี่น้องเออมันก็มีความตื่นเต้นเว้ากลับไปกลับมาเออนางล่ะมาเขียนคอมเมนต์นะผู้บ่าวไทยดอกเพิ่นว่าเอ้ยแมวก็ อืมคันแขวเนาะค่ะพี่น้องสูนแฮงนะคะก็เลยอยากมาตอบเนาะค่ะพี่น้องว่าอันการที่เฮาสิเป็นกะอืมนั่นบ่นะคะพี่น้องอันมันบ่ได้สำคัญดอกค่ะสำคัญคือว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเฮ็ดครอบครัวของให้มีอยู่มีกินยกฐานะกับของให้ เท่าเทียมของผู้อื่นหรือเหนือกว่าผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้องเออแมวบ่เคยรู้สึกต่ำต้อยจากผู้อื่นเนาะค่ะเพราะว่าแมวสู้ชีวิตด้วยตัวของเองดึงครอบครัวผลักดันคนที่อยู่ในครอบครัวให้มีอาชีพให้มีฐานะทางครอบครัว อ่าดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องแมวเห็นครอบครัวตัวเองตกต่ำบ่ได้แมวพยายามผลักเขาดึงเขาขึ้นมาทุกคนนะคะพี่น้องที่เข้ามาในชีวิตของแมวนะคะถ้าแมวมีอยู่มีกินแมวพอให้เขาได้หรือเผื่อแผ่เขาได้แมวให้นะคะพี่น้องแต่ การให้ของแมว แม้บางครั้งเฮาสิ ผลักดันเขา แต่มันก็บ่ได้ตอบแทนกลับมาเสมอไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเฮาได้ช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นหยังแมวจั่งผลักดันกับของเนาะค่ะ หลังจากที่อ่าแมวเลิกกันกับแฟนคนไทย คือแมวบอกเลิกเขานะคะพี่น้อง เพราะว่าแมวอยากมีอ่าความเป็นอยู่ในครอบครัวให้ดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าณจุดนั้นคือมุมมองการใช้ชีวิตของเฮามันต่างกันนะคะพี่น้อง คือแมวต้องการให้อ่าสามีหรือคนที่มาใช้ชีวิตกับแมวถีบตัวขึ้นให้มีความสามารถเหนือกว่าแมว คือเป็นผู้นำให้แมวได้ เออ ณ จุดนั้น ณ ตอนนั้น เขาบ่สามารถให้แมวได้ อืม แล้วก็เฮาเป็นผู้หญิงน่ะ ที่ต้องทำงานหนักทุกรูปแบบเท่าเทียมกับผู้ชายเลย เออ อ่า บ่ว่าเริ่มตั้งแต่กู้มันตัดอ้อย ลกกาดำนา เออ ปลูกผักปลูกหญ้าทำทุกอย่างขึ้น อ่า เฟียง เออ มันเป็นอีหยังที่ลำบากนะคะพี่น้อง เออ แล้วเฮาเฮ็ด อ่า เท่าเทียมผู้ชาย ณ ตอนนั้นแมวก็เลยตัดสินใจ จบทุกอย่าง เดินทางด้วยความสามารถของเจ้าของ เออ เพื่อผลักดันชีวิตครอบครัวเจ้าของ อืม แล้วเขาสิมาคอมเมนต์ว่า อ่ะ กะ เนี่ย กระเนี่ย จุดๆๆเนี่ย เออ สมน้ำหน้าแล้วที่ชีวิตพังที่ฝรั่งถิ่ม อืม ในคลิปนั้นเลยค่ะพี่น้องที่ อ่า สามีฝรั่งทิ้ง อ่า เมียฝรั่งบ้านแตกนะคะพี่น้อง ต้องย้ายลูกกลับไทยก็ลองไปเบิ่งคลิปหลังๆนะคะพี่น้อง คือแต่ว่าแมวลบคอมเมนต์ออกไปล่ะ คือณตอนนี้น่าจะเป็นที่ อ่า พี่ยูกำลังดันคลิปของเฮาออกไป อันนี้ก็ขอบคุณพี่ยูนะคะพี่น้องที่ซอยเฮาผลักดันคลิปให้คนเห็นคลิปเฮามากขึ้นนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่น่าตกใจเขามานะคะพี่น้อง การที่เขามาเขียนคำคำนี้ขึ้นมานะ เขาน่าจะรู้นะคะว่าอาการที่เป็นกระเนี่ยจุดๆเนี่ย ไม่มีคนไหนนะคะพี่น้องที่ให้เขานอนนำฟรีๆ อันนี้เชื่อเลยค่ะพี่น้อง เออ การที่เฮาได้ผัวคนไทย อ่ะ อยู่กินนำกัน นอนนำกัน เขาบ่ได้จ่ายเฮาทุกคืนนะคะพี่น้อง แต่สำหรับคนที่เขาเป็นกระเนี่ย เออ เขาได้ตังค์นะคะ ได้ตังค์ดีกว่านอนกับผัวอีกนะพี่น้อง อย่าดูถูกกับอาชีพ หรือดูถูกคนอื่นด้วยที่คุณบ่ฮู้จักว่า อ่า ชีวิตเขาเป็นแบบใด เพราะแต่ละคนบ่จำเป็นต้องมาจากจุดกระเลยนะคะพี่น้อง เออ ไม่จำเป็น เขาอาจสิเจอคนทางออนไลน์ อย่างแมวก็เจอออนไลน์ เออ ถึงแม้ว่าแมวสิเจอออนไลน์ เจอชีวิตแบบใดอิหยังก็ตามแต่ เออ แมวบ่เคยเสียเปรียบนะคะพี่น้อง อืม แมวเสียเปรียบอยู่ผู้เดียวคือ อ่า ผัวคนไทยที่แมวต้องไปใช้ชีวิต ต้อง ทำทุกอย่างทดเพื่ออ่าเพื่อเขาเพื่อลูก จนแมวตัดสินใจไม่ทำอะไรอีกต่อไปนี่ล่ะ เขาบ่ฮู้จักเฮาโดยตรง เขาก็บ่ควรที่สิมาคอมเมนต์แย่ๆให้เฮารู้สึกแย่ แต่แมวก็ได้ลบคอมเมนต์ไปแล้วล่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เฮารู้สึกอ่าบ่สำบายใจ เพราะว่ามันเป็นอ่าพื้นที่ของเฮาเนาะพี่น้องเป็นช่องของแมวเอง แมวก็อยากสงวนพื้นที่ของแมว เพราะว่าเขาก็บ่มีสิทธิ์ที่สิมาคอมเมนต์แบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เออสำหรับคนที่บ่เข้าใจในสิ่งที่เฮานำเสนอก็บ่เป็นหยังอืมคอมเมนต์ แต่อยากรู้ว่า การที่คุณคอมเมนต์น่ะ คุณคิดมากบ่คิดเยอะบ่คิดเล็กคิดน้อยส่ำใดการสิมาดูถูกหรือบูลลี่คนอื่นเขาว่าเป็นกระเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมว่าอาชีพเนี่ย หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีบ้านหลังโตๆมีผัวรวยๆ มีชีวิตอนาคตดีกว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นแค่กระนะคะพี่น้อง เพราะว่าอาชีพเนี่ย แมวเห็นมาหลายต่อหลายคนประสบความสำเร็จ ได้ผัวรวยเลี้ยงดูพ่อแม่มีบ้านหลายเป็นร้อยล้านมีหลัก นับบ่ถ้วนนะคะพี่น้องที่แมวเห็นที่เขาเฮ็ดอาชีพนี่โดยตรงที่เขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้มีบ้านมีรถมีทองมีหยอง คนธรรมดาจั่งคนที่มาคอมเมนต์แมวคิดว่าบ่สามารถหาได้ส่ำเขา อืมบ่แม่นว่าได้ผัวแล้วสินอนให้เขาเอาซื่อๆอยู่เรือนมันบ่แม่นนะคะพี่น้อง อาชีพที่คุณเขียนไว้น่ะ แม่นมันสิต่ำต้อย แต่แมวมองคิดว่าเขาไม่มีใครอยากจะทำอืม เพียงแค่ว่าเขาบ่มีจุดเลือกบ่มีบ่มีโตเลือกให้เขาต้องเฮ็ด เอออ่ะวุฒิการศึกษาก็ไม่มี เออ งานก็ไม่มีให้เลือก ถ้าทำงานนี้แล้วได้เงินไผสิบ่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอาว่าบ่พี่เจ้าหมู่เจ้า ถ้ายามจำเป็นมาบ่มีเงินมีทองเอายามทุกข์ยากปากหมองมาไผสิมาหาให้ถ้าบ่แม่นโตกับของเองเนาะพี่น้อง อาชีพใดมีความสำคัญเบิด อืม นี่ล่ะแมวอยากให้ทุกคนน่ะมองเห็นอ่าศักดิ์ศรีของการเป็นเมียฝรั่งนะคะ เห็นความทุกข์ความยากลำบากของเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอก อยากให้ย้ำเตือนสาวๆนะคะพี่น้อง การมาอยู่เมืองนอกทุกข์ยากลำบากส่ำใดถ้าเฮามีความอดความทน ครอบครัวเฮาไหนสิลูกสิเต้าผู้ที่มีภาระจากแมวนะ ไหนสิมีพ่อแม่มีหนี้มีสินจั่งใดมันก็ต้องอ่าลบหนี้ลบสินผลักดันครอบครัวให้มีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสักวันนะคะพี่น้อง เพียงแค่เฮาต้องใช้ความอดทน แล้วก็คำคนที่เว้าน่ะ อย่าเอาคำที่ดูคนดูถูกน่ะ มาเจ็บเป็นประเด็น ให้เป็นแรงผลักดันให้กับของมองไปข้างหน้า ให้มีความตั้งอกตั้งใจใช้ชีวิตหาเงิน สำคัญคือหาเงิน บ่มีเงินบ่มีทองบ่มีพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะมื้อนี้ศูนย์คักขออนุญาตนะคะ พี พี เอฟ ซี บางเทื่อมื้อนี้อาจสิเว้าผิดเว้าถูกนะคะพี่น้องคือแมว บ่ชอบคนที่มาดูถูกกัน ทั้งๆที่กับของเขาบ่ได้มาหาเลี้ยงเขาบ่ได้หามาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาก็บ่สมควรอย่างยิ่งที่สิมาคอมเมนต์อันด้านลบๆนะคะพี่น้องอืมอย่าไปดูถูกคนอื่น โดยที่คุณบ่ฮู้จักเขาดีแล้วก็เขาก็บ่ฮู้จักกับตัวคุณดี คุณบ่ต้องมาคอมเมนต์ลบๆนะคะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ ให้กำลังใจสุผู้สุคนนะคะ ที่เจอแบบนี้บ่ต้องไปท้อบ่ต้องไปเงิดมันเออช่างหัวมันนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อ่าโมโหจ่มแล้วบ่นแล้วลงได้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ